ใน EP นี้อยากจะคุยให้ฟังว่า ถ้าเราจะต้องสอนงานพนักงานใหม่ โดยวิธีการที่เรียกว่าการสอนงานแบบ OJT หรือว่า On the Job Training ให้ได้ผลเนี่ย HR จะต้องอบรมผู้สอน คือ OJT Trainer เนี่ย ให้เข้าใจเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือเรื่องความสามารถในการรับสารของผู้เรียน โอเคไหมครับ เมื่อใดก็แล้วแต่ที่เราจะสร้างวิทยากรภายใน HR จะปั้นวิทยากรภายในขึ้นมา เรื่องหนึ่งที่ HR มักจะทำเลยก็คือจัดอบรมหลักสูตร Train the Trainer ให้กับคนที่เป็นวิทยากรภายใน ผมว่าโดยแนวทางไม่ได้แตกต่างกัน HR คงจะต้องอบรมเรื่อง Train the Trainer สำหรับคนที่เป็น OJT Trainer ด้วย เพียงแต่ว่าการสร้างหลักสูตรฝึกอบรม ที่แบบ Off the Job Training หรือว่า OFT กับการสร้างหลักสูตรอบรมแบบ OJT เนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันอยู่บ้างในรายละเอียด นะครับ เราไม่พูดถึงเรื่องการสร้างหลักสูตรอบรมแหละแต่เราจะคุยกันว่า ไม่ว่าจะเป็นการอบรมแบบ OFT หรือ Off the Job Training หรือจะเป็นการอบรมแบบ OJT On the Job Training ที่เรียกว่าสอนงานแบบ OJT นะครับ เราจะต้องอบรมให้ ผู้สอนเนี่ย เขารู้ว่า ผู้เรียนมีความสามารถในการรับสารที่แตกต่างกัน เป็นเนื้อหาหนึ่งที่เขาจะต้องเรียนรู้ ในหลักสูตร Trainer Trainer เลย โอเคไหมครับ ถ้าใช้แตกต่างกันเลยเนี่ย หลักสูตร Trainer Trainer ก็น่าจะแยกเป็น Train the Trainer ทั่วๆไป กับ Train the OJT Trainer เป็นอีกหนึ่งหลักสูตรนั่นเองนะครับ สิ่งที่จะต้องสอนให้เขารู้ คือรู้ว่า ความสามารถในการรับสารของผู้เรียนเนี่ยมีความแตกต่างกันนะ แตกต่างกันตรงที่ความถนัดในการเรียนรู้นะครับ ความถนัดในการเรียนรู้อาจจะสอนเรื่องของ ความถนัดแบบ VAK ที่ผมคุยฟังไปใน EP ก่อนนะครับ หรือความสามารถในการ รับสาร ความสามารถในการทำความเข้าใจสาร ตามแนวที่เรียกว่า DISC นะครับ คนที่เป็น Dominance หรือ D เนี่ย เขาจะรับสารได้ดีประมาณไหน คนที่ เป็น influence จะรับสารได้ดีประมาณไหน คนที่เป็น steadiness คนที่เป็น compliance จะรับสารได้ดีประมาณไหน นะครับ นี่คือเรื่องที่ต้องให้รู้ ผมว่าเอาแค่สักสองเรื่องนี้แหละสำคัญมากเลยนะ คนที่เป็น V คือพวก visual คนที่เป็น A คือพวก auditory คนที่เป็น K คือพวก kinesthetic เนี่ย เวลาที่จะไปเรียนรู้นะครับ ผ่านหลักสูตร OJT ผ่านการสอนงานแบบ OJT เนี่ย เนื่องจาก OJT มันเป็นการสอนแบบตัวต่อตัวจริงไหม ดังนั้นเนี่ย เขาอ่ะ จะต้อง สามารถ ดูได้เลยวิเคราะห์ได้เลยว่าผู้เรียน OJT เขาคนนี้ เป็นพวก Visual ผู้เรียนเขาคนนี้เป็นพวก Auditory ผู้เรียนเขาคนนี้ เป็นพวกที่ได้ทั้ง Auditory ทั้ง Visual อะไรลักษณะแบบนี้ นะครับผู้เรียนเขาคนนี้จะเป็นพวกที่ เป็นได้ทั้งพวก Visual แล้วก็เป็นพวก Kinesthetic อย่างเงี้ยนะครับเขาต้องวิเคราะห์ให้ได้ หรือ ถ้าเขาได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่อง DISC นะครับ ให้เขาลงลึกไปเลย นะครับว่าคนที่เป็น dominance เขาจะต้องสอนประมาณไหน คนที่เป็น influence เขาจะต้องสอนประมาณไหน คนที่เป็น steadiness เขาจะต้องสอนประมาณไหน คนที่เป็น compliance เนี่ย จะต้องสอนประมาณไหน นั่นเองนะครับ ถ้าจะให้ดีให้เขาเรียนรู้ทั้งสองวิธีการเลย เพราะ OJT มันสอนตัวต่อตัวอยู่แล้ว มันก็เลยต้องทำความเข้าใจ คนที่เป็นผู้รับการสอนเนี่ยแบบที่เขาเป็นเขาอะนะครับ แต่ สิ่งที่ เรามักจะ ไม่ค่อยให้ความสำคัญ เวลาที่สอนเรื่อง Train the Trainer มักจะเป็นเรื่องนี้ครับ เราต้องมีหัวข้อในการสอนเรื่องการวิเคราะห์ผู้ฟังถูกต้องไหม Tools ในการวิเคราะห์ผู้ฟังคืออะไร ถูกต้องไหมครับ Tools ที่ว่าคือวิเคราะห์ผู้ฟังแบบ VAK วิเคราะห์ผู้ฟังแบบ DISC อย่างเงี้ยครับ อันนี้แหละครับ แต่เคยเห็นหลายๆ หลักสูตรของหลายๆ องค์กรเนี่ยที่เป็นหลักสูตร Train the Trainer ใช้เวลาตรงนี้น้อยมาก คือหลักสูตรก็จะบอกว่าผู้สอนเนี่ยจะต้องไปวิเคราะห์ผู้รับการสอนแบบ ว่าเขามีลักษณะแบบไหน แต่ไม่ใช่ได้ถูกในการอธิบาย มันก็จะไม่ละเอียดถี่ถ้วน ถ้ามองแบบนี้ก็แปลว่าไอ้หลักสูตร Train the Trainer ที่เราจะใช้สอน OJT Trainer เนี่ยวันเดียวผมว่ามันไม่ตอบโจทย์นะ มันไม่ตอบโจทย์มันไม่พอหรอกแค่ทำความเข้าใจเรื่องสไตล์การเรียนรู้ความถนัดในการเรียนรู้ของผู้รับการสอนเนี่ยผมว่าครึ่งวันเนี่ยไม่รู้จะพอหรือเปล่าด้วยซ้ำเพื่อจะทำความเข้าใจได้ดีจริงไหนจะต้อง ไปเรียนรู้เรื่องการ วิเคราะห์ออกแบบหลักสูตรกำหนดหลักสูตรการประเมินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ดังนั้นถ้าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่ HR เนี่ยเราจะต้องมา ทำหลักสูตรพวก Train the Trainer มันต้องดูให้ดีนะครับ ว่าสิ่งที่เราต้องการให้เขารู้มีเรื่องอะไรบ้าง แล้วมันเยอะขนาดไหน มันไม่ควรที่ต้องจับยัดลงไปภายในวันเดียว ถ้าต้องการให้รู้แค่เบื้องต้นแล้วไม่ต้องหวังผลอะไรมากมายนะครับ เราจะไปติดตามกันภายในของเราอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าต้องการให้เกิดการเรียนรู้จริงต้องการให้การ ฝึกทักษะมันเกิดขึ้นได้จริงอย่างนี้นะครับ มันก็ต้องมีเวลาอย่างน้อยหรือ2 หรือ 3 วัน ผมว่ามันจึงจะเหมาะสม นะครับ นี่คือเรื่องหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟัง แน่นอนครับก็คงมีผู้รู้คงมีวิทยากรมีที่ปรึกษาหลายๆท่านที่แชร์เรื่อง OJT ให้กับท่านอยู่แล้วแหละ ผมก็ได้มีโอกาสฟังแหละ กับที่หลายๆท่านเขานำเสนอมา ผมจะหยิบบางจุดที่ มันไม่ซ้ำกับที่หลายๆท่านนำเสนอมาแล้วโฟกัสในการอธิบายแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไปเลย ก็เชื่อมั่นว่า วิดีโอเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ กับทุกๆท่านอย่างมากครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง HR Companion Podcast พบกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ